เลสเตอร์ 0 เมริโน่ 2 หงส์แดงจ๋า ปืนใหญ่ตามมาแล้วนะ ซึ่งกว่าจะชนะได้เลือดตาแทบกระเด็นนะครับ วันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังกันนะ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปมาชอบนะครับ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มที่คุณเห็นด้านล่างนี้เลยนะครับ Facebook Fanpage TikTok YouTube กดติดตามกันเยอะๆนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการนะครับ มีสินค้าขนมหรือเครื่องดื่มอะไรก็ตามที่อยากให้ช่วยโปรโมทก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามที่เห็นด้านล่างนี้ เช่นกัน วันนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยอึดอัดมากครับ คือนี่คือการเจอกับทีมที่เสียประตูต่อเนื่อง 21 นัดนะครับ ก่อนเจอกับอาร์เซนอลเลสเตอร์ซิตี้คือหนึ่งในทีมที่เกมรับหลวยถ้วยที่สุด เกมรับแย่ที่สุดคุณภาพไม่ได้เรื่องที่สุดนะครับ อันนี้ต้องขออภัยแฟนเลสเตอร์นะ แต่มันคือเรื่องจริงนะครับ เลสเตอร์พร้อมเสียประตูทุกนัด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับอาร์เซนอลไม่สามารถแทบจะเจาะไม่ได้เลยอะครึ่งแรกทั้งครึ่งนะครับ พวกเขาเนี่ยอ่ะผมอยากให้พาไปดูนะครับ ครึ่งแรกทั้งครึ่งจบด้วยการที่อาร์เซนอลเนี่ยเตะมุม 2 ครั้ง ยิง 4 ครั้งและเข้ากรอบแค่ 1 ครั้งทำไมผมโฟกัสตรงเตะมุมรู้ไหมเตะมุมนี่คือจุดเด่นของอาร์เซนอลใช่ไหมครับ แต่คุณดันได้เตะมุมแค่ 2 ครั้งในครึ่งแรก และวันนี้ไม่ใช่ได้ประตูจากการเตะมุมด้วยนะครับ และคุณเชื่อหรือไม่ว่ากว่าอาร์เซนอลจะยิงเข้ากรอบได้ 2 ครั้งต้องรอถึงนาที 75 ครึ่งแรกก็แล้ว นาที 60 ผ่าน 1 ชั่วโมงก็แล้ว 70 นาทีก็แล้ว อาร์เซนอลในนาที 70 เนี่ยยังยิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียว ผมนั่งคิดในใจว่า แล้วมึงจะชนะยังไงวะ แค่จะยิงให้ตรงกรอบยังไม่ได้เลยนะครับ จนกระทั่งผมรู้สึกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเลสเตอร์เหมือนจะมาเปิดมากขึ้นในช่วงท้าย คือเลสเตอร์เองก็ต้องการแต้มนะครับ ก็เข้าใจได้ แต่ลูกแรกก็ต้องชมความใจเย็นนะ ความใจเย็นในการไม่รีบยิงนะครับ ก็ถ่ายไปถ่ายมาจนครอสบอลได้แม่นมากสำหรับอีวานเนลลี่และการขึ้นโหม่งของเมริโน่เนี่ย ไอ้เหี้ย มึงกองกลางหรือกองหน้าวะ และที่สำคัญคือเมริโน่คนดีคนเดิมเติมขึ้นมายิง 2-0 ด้วย วันนี้ผมก็เลยเริ่มต้นคลิปด้วยคำว่าเลสเตอร์ 0 เมริโน่ 2 ก็ไม่เป็นไรครับ ทั้งเกมอาร์เซนอลยิงตรงกรอบ 5 ครั้ง ซึ่ง 4 จาก 5 ครั้งเนี่ยมาหลังนาที 75 นะครับ ก็กว่าจะชนะได้เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าการที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ที่เกมรับไม่ดีเลย อาร์เซนอลทำไมต้องใช้เวลานานขนาดนั้นกว่าจะยิงได้ลูกแรก 1-0 นาที 80 อะคิดเอานะครับ ก็เหนื่อยหน่อยแต่ว่าก็ทำได้สำเร็จนะครับ ก็สามารถที่จะจี้ลิเวอร์พูลเหลือ 4 แต้มแม้จะแข่งมากกว่า 1 นัดก็ตาม อย่างที่ผมบอกครับหน้าที่ของผู้ตามครับ คือคุณต้องชนะไปเรื่อยๆ และคุณต้องจี้เขาไปเรื่อยๆ ที่ผ่านมาเป็นยังไงไม่ว่ากัน คุณจะมีผู้เล่นบาดเจ็บแค่ไหนไม่ว่ากัน แต่ในเกมอย่างเนี้ย คุณไม่ควรเหนื่อยแบบนี้หรือคุณไม่ควรพลาดนะครับ ซึ่งถ้าวันนี้คุณพลาดนะ ผมเกือบจะบอกแล้วนะครับ ถ้าอาร์เซนอลไม่ชนะวันนี้แล้วลิเวอร์พูลชนะพรุ่งนี้ ผมแทบจะให้การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จบเลยนะ แต่พออาร์เซนอลชนะได้ก็ลุ้นกันต่อไปครับ ไม่แน่พรุ่งนี้ลิเวอร์พูลอาจจะเสมอหรือนัดต่อไปลิเวอร์พูลอาจจะเสมออีกก็ได้ เพราะอย่างที่เราบอกอย่างที่ผมพูดลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่พร้อมเสมอได้เรื่อยๆ เช่นกัน ก็ยินดีกับแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ เหนื่อยหน่อยแต่ก็ประสบความสำเร็จ ซึ่งผมก็เอาใจช่วยพวกคุณเต็มที่นะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ